คะ
ครับ
อ่ะแบงค์ร้อยแบงค์แรกนี่นะคะเอาไว้ซื้อลูกชิ้นนะคะ
โอ้
สิเลนโดดๆก็น่ามือหนีมัน วี
ครับผม
อันที่สองนี่อ่ะเอาไว้ซื้อปลาหมึกนะคะ
ครับ ปลาหมึกเป็นตาเง่าเนาะ
แบงค์ที่สามนะคะ
เออ
อุ้ยแห่งเบิดเลยดีกว่า
เออ
แต่ว่ากูขอนับก่อนยันเขาว่าถือ
เออ เออเออน้าไปเด้อฮอดเด้อมันหลงเด้
พอดีเราสิไปซื้อเบียร์พอดี
แบงค์เศร้านี่ร้อยหนึ่ง
ครับผม
อันนี้อีกสองร้อยร่วมกันเป็นสี่ร้อย
บ่ได้คืน
ให้เบิดเลยนะคะคุณพี่ขา ขอหอมแก้มได้ได้บ่คะ
ไอ้เต้ยไอ้เต้ยเห็นหยังอยู่ขึ้นนั่นนั่นไอ้เต้ย
จูบปากนะลูก
อ้าวอีกระเทยเนาะ
จูบปาก
ทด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 ท มึงมาหอมอะไรผัวกูนี่
ใส่ผัว
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอียง
พี่พระเอกขา
ครับผม
อันพี่เลี้ยงหมาจู่นะบอกค่ะ
บ่แม่นครับเมียครับเมีย
โอ้ยแล้วเบิ่งหน้าจากของเนี่ยก็คือหมาปักนี่มึงน่ะ
พัชชี กูเนี่ยไปกูว่าเป็นเครื่องอันโยกน้ำไหม
สิว่าเครื่องโยกน้ำอีหยังมึงน่ะเนาะมันมึงมุมเถ่าจะสิว่าใส่สูทแม่งมุมนารักอีหยังมึงเห็นบ่นี่ผู้สาวหนาเวทียังหนารักกูมึงสิบเท่าบุญของมึงน่ะเนาะมันพลาดฮะ
ขัดมึงว่าผู้สาวหน้าเวทีน่ารักมึงก็เอายายเสือดำไปนอนน้ำทำไม
กลับมาตีละกลับมาตีละยายเสือดำมาแล้วน้ำหนูตีละ
เก่งเอาเห็นมันอีหยังมึงเห็น
มึงเห็นบ่ มึงเห็นบ่อีหยังนี่มึงเห็นบ่ ซุมมึงน่ะมันโง่ เอาเงินน่ะไปให้เขามาเปย์กู
ค่ะ ค่ะ ได้เงินแล้วก็พากันไปซื้อ เค เอฟ ซี กินซะค่ะ
มึงน่ะแดกเขาว่าเกลือพ่อมึงน่ะ
เออ กินหยังก็กินดอก ไป
แม่
ไปกันเถอะที่รัก
แม่
มันมีปูน มันมีปูน
ปืนว่านี่หนูเทศเอง กูไม่ได้จริงกูประกล้ามาเดี๋ยวอุดรดอกแล้วกูจะบอกให้ไปหามึงมึงน่ะเฝ้าไป ไปซื้ออาหารหมาที่แตกกูนี่บอก แล้วมึงหีกูว่าแม่ดองเต้าห้างกูตีตีมัน
บอกแล้ว สั้นแล้ว
แม่มันไม่ปูน
ปืด
แม่ไปเอาเพื่อนสาวออกมาถือว่าไปดักตีมันเพื่อนสาวก็ซอยฉันแน่แล้วแล้ว มาถือว่าไปหาบอกคอย
สวัสดีครับ ถึงคำนำหน้าเป็นนายถึงคำนำหน้าเป็นนายแต่สามใบมีออล่าเขียนคิ้วเขียนตาก็เหมือนนางงามผู้ชายหลายคนเฝ้าจับจองหญิงในสยามแต่พี่ไม่คล้อยตามไม่น้องสาวสองไม้ เธอสวยดังเทพธิดาเธอสวยดังเทพธิดาลดมาจากฟ้าลอยปีมีคน ช่างสวยแยบยลดังสายฝนที่ล่วงลงมากระทบลงดินเป็นสายน้ำตามท้องนาแต่โชคชะตาให้นางฟ้าลงมาเป็นชาย เห็นกันมาตั้งแต่หน่อยๆว่าขึ้นฟ้าฝันมาสิงามป่านนี้แต่กินชื่อว่าจัดจ้าว่าใหญ่ขึ้นมาจะซื้อว่ามีมีแต่กินละมันอุตตาแม่ว่าใหญ่ขึ้นมามาตุ๊กตาบาร์บี้จะเป็นงามจะเป็นงามอีหลีจะเป็นงามจะเป็นงามอีหลียอดซ้ายคนนี้อุ้ยปีมีของอาย พี่ตกหลุมรักรักเธอจึงเป็นสาวสอง พี่แอบหมายปองถึงน้องจะมีคำนาเป็นนายอยู่เมืองไทยพี่เวียงมีความเท่าเทียมทางเพศหลากหลายน้องจะเป็นหญิงหรือชายแต่สำหรับอายเจ้าคือไม้ เดีย มาฟังลูกสาวบอก
โป่งเจี๊ยบ
ยังไง นี่นี่นี่มาเมืองนี่ของแท้ หวานมาก โยกหนูโยก นี่นี่เอาไปเอาไป ถึงคำนำหน้าเป็นนายถึงคำนำหน้าเป็นนายแต่สามไม่มีออร่าเขียนคิ้วเขียนตาก็เหมือนนางงามผู้ชายหลายคนเฝ้าจับจองหญิงในสยามแต่พี่ไม่คล้อยตามนักน้องสาวสองของอาย เธอสวยดังเทพธิดาเธอสวยดังเทพธิดาลงมาจากฟ้าร้อยปีมีคนช่างสวยแยบยลดังสายฝนที่ล่วงลงมากระทบลงดินเป็นสายน้ำตามท้องนาแต่โชคชะตาให้นางฟ้าลงมาเป็นชาย เห็นกันมาตั้งแต่หน่อยๆเมื่อคืนปอฝันมาสิงามป่านนี้แต่กินซื้อว่าสาสายพ่อใหญ่ขึ้นมาจะซื้อว่าไม่มีแต่กินละมันอุดตาแม่พ่อใหญ่ขึ้นมาประตูตาบาจะเป็นงามจะเป็นงามอีหลีจะเป็นงามจะเป็นงามอีหลียอดสายคนนี้อุ้ยมีมีของอาย ที่ตกหลุมรักรักเธอถึงเป็นสาวโสด ที่แอบหมายปองถึงน้องจะมีคำนา เป็นนาย ยุคเมืองไทยพรีเมียมมีความเท่าเทียมทางเพศหลากหลายต้องจะเป็นหญิงหรือชายแต่สำหรับอายเจ้าคือไม้ เดีย น้องจะเป็นหญิงหรือชายแต่สำหรับอาย เจ้าคือไม้ เดีย โอ้แม่ไม่จับ แม่ฝนบอกว่าไม่จับ ขอบคุณด้วยนะครับ
อุ้ยแม่หนูแห้งทองแห้งใสอ้าว อ้าว อ้าว บ่คือบ่คือเปลี่ยนเปลี่ยนนับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม เป็นจะได้ฟังไว้สนามนี่แต่
เออ แม่ ไม่ใช่ดิไม่ใช่ดิเออเอออยู่พี่อยู่พี่
หนึ่ง
เอาแม่เจ้ามาต้องเบิ้งหยังเจ้าเบิ้งนี่เอาหนึ่งสองสามเอาเอาเอ้ยนำ
เปิดเปิดเปิดหนึ่งสองสาม
อีห่ามึง
เนี่ย
น้องหมาเขาก่อขี่ควาย คือดำแท้
จะวางกอกคนไหนคะคนกลางเหรอโอ้ยตายแล้วกูเลยไม่ได้เลย
คนคนกลาง จับมือได้ห้ามจับโคยนะ
ฮะ อุ้ยว่าผืนหัวนมไม่ใหญ่นะแกยังขีดต่ออยู่ หัวจังไหนมาดมคือได้มาขามแถโอ้ยดมมันดังก็บอกว่า
เอาละ
แม่
เออ
แม่จังไหนบัดนี้ผู้ชายบอกพระเอกว่าเราเงินหนูไปแล้ว
ที่มาเอาอย่างผู้ชายกรุงเทพ
เป็นอย่างแม่
ผู้ชายกรุงเทพมีแต่เฮ็ดงานโรงงาน
เออ
พูนถ้าไปเอาฝรั่งอยู่พัทยาพูน
ฝรั่งพัทยามาดีตรงไหนแม่
เอาบ่ดีจังไหนคุยสำคัญ อาทิตย์นึงกลุ่มถอดออกก็บ่ได้ไปไม่ไหม
อาทิตย์ต่อไปเดี
อาทิตย์ต่อไปโอ้ กูจะบอกเลย
ว่า
เด็กน้อยถือกระมังเข้าไปเล่นเล่นก็ได้
พี่แต่ลงวงนี่แหละหัวหวนกันอีกเนาะ
ไป
ไปแม่เป้าไปถอดหนูเริ่มรำคาญไม่ใช่เสียดำแล้ว แม่ไปแบบไหนลูกบอ
ไปแบบไหน
ไปแบบสาวน้อยร้อยลีลาน้องแนนหัตถยาค่ะ
ไปไปไป